ละครสั้นเรื่อง วันหยุดสุดสัปดาห์ไปเที่ยวสวนสนุกกัน โอ้ย ตอนนี้ฉันตื่น8 โมงกว่าๆเดี๋ยวจะไปอาบน้ำกัน วันนี้ไม่มีอะไรทำเลย แต่วันนี้ไม่ค่อยตื่นสายเท่าไหร่ เปิดผ้าม่านก่อน ไปอาบน้ำกันทุกคน วันหยุดนี้ก็คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ไม่มีงานอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราว่าจะออกไปเที่ยวข้างนอกกัน ว่าแต่ทุกคนอยากให้เราไปเที่ยวไหน มาเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอเล่นคอมต่อแป๊บนึงนะ เฮ้ยทุกคน แถวบ้านเรามีสวนสนุกเปิดใหม่ด้วยเหรอ ข่าวใหญ่ขนาดนี้ทำไมเราไม่เห็นนะ สวนสนุกก็ตั้งใหญ่มาเปิดใหม่แถวๆบ้านเราพอดีเลย ทำไมไม่เห็นรู้เรื่อง โห ทุกคนวันนี้เปิดใหม่เหรอ คนน่าจะเยอะนะ เดี๋ยวไปกันเลย ช่วงวันหยุดนี้ไม่ค่อยได้ไปไหน เราก็จะไปสวนสนุกนี่แหละทุกคน ทุกคนดูนะเส้นทางก็คือเปิด GPS แล้วไปได้เลยใกล้มาก เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะ เราคิดว่าคนจะเยอะทุกคนรู้เส้นทางดิ อันนี้คือแถวบ้านแบบแถวบ้านจริงๆเลยนะทุกคน นี่นะก็รอไปก่อน แล้วก็ขี่ไปเลยจ้า ตรงนี้เลยค่ะ คือพื้นที่มันใหญ่ใช่ไหมล่ะทุกคน เห็นไหม น่าไปสุดๆ นี่นะทุกคนเลี้ยวรถเข้ามาจอดได้เลย สำหรับหลายๆคนนะ จอดรถตรงไหนได้บ้างตอนที่มาสวนสนุกแห่งนี้ ทุกคนจอดได้หมดเลยนะ แต่เราจะจอดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นที่ให้จอดนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนดูสวนสนุกใหญ่มาก ทุกคนเห็นไหม เราไปกันเลย มีมาสคอตพี่หมีกำลังเต้นอยู่ เราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหม หรือจะไปเล่นเครื่องเล่น เพิ่งมาก็เห็นนักเรียนเดินกันเต็มเลย แต่วันนี้เป็นวันเสาร์นะทุกคนแอบงง หรือเราจะเล่นบอลลูนอันนี้ดี น่าเล่นนะทุกคน ไปเล่นเถอะ ขึ้นไปเลยค่ะ ทุกคนบอลลูนเริ่มไปแล้ว ทุกคนดูนี่ดิ นี่เริ่มลอยสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคน ทุกคนดูข้างบนดิ โหทุกคนสนุกมากเลย เดี๋ยวเราจะบอกค่าเข้านะทุกคน ค่าเข้าสวนสนุกแห่งเนี้ยคุ้มมากทุกคนอาจจะคิดว่าไม่มีจริงอยู่ในโลกนี้ แค่150 บาท เด็ก 80 ผู้ใหญ่ 150 เล่นได้ทุกอย่างเลย ทุกคนคือมันจะคุ้มไปไหน ทุกคนดูสิ มีอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมาก พอเราที่เราจะตัดสินใจมาเล่นบอลลูนก่อน เพราะว่าเราจะได้เห็นไงทุกคนว่ามันมีเครื่องเล่นอะไรให้เล่นอีกบ้าง เราจะเล่นทุกอย่างเลย มันจะได้คุ้ม ไปกันต่อค่ะทุกคน ทุกคนคะ เราเล่นบอลลูนเสร็จแล้วเป้าหมายที่สองของเราก็คือชิงช้าสวรรค์นั่นเองค่ะ ทุกคนดูสิคะ นี่พี่พนักงานเขาก็บอกว่า อันเนี้ยอะไรอะห้ามกระโดดหรอ แล้วก็3 minute 3 minute ก็คือ 3 นาทีเหรอทุกคน เราต้องอยู่ในนั้น 3 นาทีนะ เราถึงจะลงมาจอดได้อีกที่หนึ่ง มันเปลี่ยนความเร็วได้ด้วยเหรอทุกคน เราจะลอง speed up นะ ทุกคนดู speed up ดีน่ากลัวสุดๆ แต่คนอย่างเรามันก็ต้องเล่น speed up อยู่แล้วไหม อุ้ยทุกคนเขาจะเข้าทันไหมเนี่ย เราว่าเข้าไม่ทันแน่เลยอะอุ้ยทุกคนมันเข้าไม่ทันจริง อุ้ยทำไงอะทุกคนงั้นเอาแบบช้าไปก่อนละกันนะ เพราะว่าแบบเร็วเราน่าจะเข้าไม่ทันหรอก ถ้าจะ speed down แค่นี้คุณพี่จะทำให้ใครเล่นคะ ไปค่ะทุกคน เพิ่งเริ่มมาตอนแรกๆก็ต้องชิวๆกันก่อนค่ะ นี่ ทุกคนสวัสดีค่ะ โหทุกคนช้าชะมัดเลยไปหาเล่นอันอื่นดีกว่า ทุกคนคะก่อนที่จะไปเล่นเครื่องเล่นอันอื่นต่อต้องเติมพลัง จะมีร้านไอศครีมกับร้านป๊อปคอร์น คนอย่างเราก็ต้องกินไอติมค่ะ เพราะว่าหิวมาก แค่200 เยนเองแบบถูกมากๆ มากินกันค่ะ หูทุกคนอร่อยมาก เป็นรสวานิลาแบบโคน สิ่งต่อไปที่เราจะเล่นนะคะ ให้ทายว่าคืออะไร ไม่รู้ค่ะว่าทุกคนทายถูกไหม ก็คือจุดมุ่งหมายตรงนั้นนั่นเองค่ะ ไม่มีใครเล่นเลย คนก็ไม่ค่อยเยอะสวนสนุกก็ใหญ่ เราไปเล่นกันเลย ทุกคนคะก็คือเหมือนสมัยเด็กๆเลยที่เราจะมาเล่นแบบนี้บ่อยๆ แบบเจออยู่งานวัดงานอะไรคือต้องเล่นหมดนะคะ เพราะว่าแบบน่ารักมาก ทุกคนมันช้าไปอีกแล้วว่าไม่เป็นไร เริ่มเบื่อ เดี๋ยวไปเล่นอันอื่นดีกว่า ทุกคนแล้วมันก็จะเป็นแบบระดับความแบบตื่นเต้นเนาะ แต่ว่าอันแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เราก็จะไม่นับเป็นระดับความตื่นเต้นนะคะ ไปต่อไปจะเล่นอะไรดีให้ทุกคนทายอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะก็คืออันนี้ค่ะ เป็นแบบที่นั่งนะ ชากาแฟ คือเราอยากให้มันเร็ว มันเร็วมาก ทุกคนดูดิ speed up อะไม่คิดว่าจะขนาดนี้ เราเอา speed down พอเนาะ เดินเข้าไปเลยค่ะ ก็มีคนอยู่2คนนะคะ แต่คือขนาด speed down มันยังนั่งยากเลยทุกคนเราไม่รู้นะเนี่ย นั่งได้แล้ว ทุกคนอันนี้ก็คือแบบมีความฟินนะ แต่ว่านั่งนานๆก็คือแบบเวียนหัว ทุกคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าตอนไหนเราจะไปเล่นเครื่องเล่น2อันนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูค่ะทุกคน โหทุกคนมันออกไม่ได้เลยอะมันติดอะทุกคนดูดิ อะไรเนี่ยโอ้ออกได้แล้วค่ะ เราจะไม่ออกแบบธรรมดาเราจะออกแบบนี้ค่ะ ไปกันต่อที่เครื่องเล่นสีฟ้าๆไม่ทราบชื่อนะคะทุกคน ไปกันเลย ทุกคนพอเดินขึ้นมาก็จะเจอที่พนักงานนะคะ บอกว่าอันนี้นะคะมันสูง 110 เมตรนะคะทุกคน เราก็ต้องรอนะคะอุ้ยทุกคน ได้เล่นแล้วค่ะ ทุกคน แบบ สมใจค่ะ ดูดิทุกคน อันนี้คือมุมมองจากข้างล่างนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะทำมุมมองยังไงดี นี่ ทุกคนดู เอามุมมองนี้ก็ได้ มุมมองนี้สวยนะคะ ก็จะมีคนที่ร่วมมาเล่นกับเราอีกคนนึง ชื่อโยชิโกะนะคะ ฟูริอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ชื่ออ่านยากไม่อ่านค่ะ ก็คือแบบตื่นเต้นแล้วก็กรีดอายอายค่ะทุกคนดูดิ คือแบบสนุกสุดๆเลยนะคะทุกคน เครื่องเล่นอันนี้เราจะไปเครื่องเล่นต่อไปแบบไม่รอช้าเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีเวลาน้อยค่ะ ต้องไปตัดต้นไม้ที่บ้าน ลงแล้วค่ะทุกคน ลงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ว้าย นี่ค่ะทุกคน คือแบบคนนี้เขาเล่นทั้งวันทั้งปีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเครื่องเล่นสุดท้าย เอาไม่สุดท้ายสิทุกคนยังมีอีกนะคะ ก็คือรถไฟเหาะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน ทุกคนคะกับรถไฟเหาะเราก็ไม่มีเวลาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่แล้วก็นั่งได้ค่ะ โอ้ทุกคนเดี๋ยวออกก่อนนะคะ ออกก่อน คือทุกคนอยากให้มันฟินๆไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูค่ะ ก็คือการที่ทำมุมมองให้มันฟินนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มุมมองแบบ ข้างหน้าแบบเนี้ย นี่ทุกคนดูมุมมอง เดี๋ยวเราจะรอรถไฟเหาะของเรานะคะ มารับเรากันค่ะ ก็คือเราจะได้กลับแล้วนะทุกคน แป๊บเดียวได้เล่นแป๊บเดียวแล้วดูรถไฟเหาะเพิ่งถึงนู่นเองช้าจัง เดี๋ยวเราตัดไปตอนรถไฟเหาะมานะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้รถไฟเหาะก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โอ้โอ้นั่ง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  ได้นั่งแล้วนะคะ แต่ว่ามันทำมุมมองไม่ได้อะค่ะ มันต้องมองแบบเนี้ย น้อยมาก ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตอนแรกๆน้องจะเคลื่อนตัวช้ามาก ช้าไม่ทันใจเราอีกแล้วค่ะทุกคน ดูสิ เคลื่อนตัวไปแต่ละครั้ง ช้าจริงๆเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรารอได้ค่ะ เราไม่รีบร้อนนะคะ ไปต่อค่ะ นี่นี่ทุกคนดูนี่สิคะ แบบเคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ ทุกคนมันน่ากลัวเราเลยขอพี่เขาลงค่ะ มาค่ะ มาเติมพลังกันก่อน กินป๊อปคอร์นก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเครื่องเล่นสุดท้าย สุดท้ายจริงๆค่ะ เครื่องเล่นนี้นั่นเองค่ะ น้องจะเป็นเป็ดนะคะ ทุกคนมันไม่ทันใจเราอีกแล้ว แต่เราก็ไม่ชอบความเร็วมากนะคะ มันก่อให้เกิดอันตราย สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย